เป็นไงบ้างครับเน็ต
ครับก็หมดแรงครับผม
วันนี้ถือว่าทำหน้าที่
ก็พูดตรงๆเลยครับ หมดแรงครับ
หมดแรง
ครับผม
วันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยนะ
ก็ก็ผมว่าผมก็ทำเต็มที่แล้ว ผมก็ผมก็ยังมาต่อยด้วยครับ ผมบอก
ก็อย่างที่ที่ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมผมก็บอก ผมก็โทรบอกน้าหมายแล้วด้วยครับ
ว่าเราไม่พร้อมใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ว่ารายการน้าหมายบอกว่าให้ให้ต่อย
ครับผม ครับผมแกขอ
เราก็พูดอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็พยายามทำเต็มที่เลยครับแต่ว่ามัน
ครับผมผมก็
แรงกำลังวังชามันไม่มีแล้ว
ครับผม ผมก็ผมก็บอกทุกอย่าง ผมก็บอกน้าหมายทุกอย่างแล้ว
ว่าเราก็ยอมรับความพ่ายแพ้เลย
ครับผมก็ยอมรับผมไว้ครับ
มีโอกาสเจอกันไฟต์ห้าไหม
ก็ มีมีครับผมแล้วโปรโมเตอร์จัดผมก็ต่อยเหมือนเดิมเลยครับ
ขอขอแค่จัดอย่างเดียว
ครับผม
โดยรวมพอใจผลงานเราวันนี้กับการที่ไม่พร้อมสภาพร่างกาย
ก็ ก็ผมยืน ผมยืนได้เท่านี้ผมก็พอใจแล้วผม
หรือว่าเรารู้แต่แรกแล้วว่าเราสภาพร่างกายไม่พร้อมแต่ว่าแต่ว่าโทรแจ้งผู้ใหญ่เขาก็เราก็ทำตามหน้าที่ไปใช่ไหม
ผมยืน ครับผม ครับผม
แล้วก้าวหน้ามาเป็นไงบ้างกับไฟต์นี้
แกก็ แกก็มาคิดว่าแกก็มาดีอยู่ครับผม
อืม
แกก็คงก็คงดีกว่าผมนะครับ
เห็นคอมเมนต์บอกว่าวันนี้เตะขาน้อยไป
ครับผมผมก็ตามสภาพผมเลยครับ ผมก็ยอมรับสภาพผมนะครับ
อืม ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับ
ครับผม
ร่างกายเป็นไงตอนนี้
ก็ ร่างกายผมก็ อย่างที่เห็นเลยนะครับผมก็ผม ทีแรกผมจะไม่ต่อยแล้วครับผมก็อย่างว่าแล้วผม
ก็อย่างที่ทราบกันนะ
ครับผมกลัวมันดราม่าเยอะผม
อืม
นี่เหมือนเดิมเลยครับ
นี่ก็พยายามทำหน้าที่เต็มที่อย่างดีที่สุด
ครับผม ครับ
สั้นๆเลยน้องวันนี้ไม่สมหวัง อยากฝากถึงใครบ้างครับ
ครับผมก็ ก็ ก็ขอโทษทุกคนนะครับผมก็ที่วันนี้ทำให้ผิดหวังครับผม
ครับ ครับไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับผมแน่นะครับ
ครับผม
ผมนี่ก็เป็นทางด้านเอาเลยไหมยอดเลยเพชรเกมการช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะจบง่ายกว่ากว่าที่คิดไหม
ที่คิดครับครับผม
เป็นเพราะอะไรครับ
น้องก็มาไม่ดีด้วยน้องก็มาไม่เต็มที่ครับ
อืม
ก่อนชกเราก็เริ่มรู้แล้วว่า น้องไม่สบายก่อนชกด้วยครับ
อ๋อคือว่าเราก็
ก็เห็นใจครับเห็นใจครับ
แล้วคิดไหมว่าเกมเกมมันจบไวแบบเนี้ย
ไม่คิดกับกล่าวว่าก็เออถ้าน้องไม่ไหวก็เราก็คลองประคองเกมไป
อืม
ก็ไม่นี่ไม่ไม่เล่นอะไรเยอะครับ
คือก่อนที่จะขึ้นชกเนี่ยก็มองว่าเกมน่าจะเบียดเหมือนเหมือนไฟต์ที่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่ามันง่ายกว่าที่คิด
ใช่ครับ ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ ยอดเหล็กเพชรมาเป็นไงบ้างครับ
ก็ถามว่าน้องมาไหมวันนี้น้องมาไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็เข้าใจครับ
อืม โดยรวมพอใจผลงานไหมสภาพร่างกายของเรา
ก็ถามว่ายังไม่พอใจผลงานครับ ร่างกายก็ถือว่ายังไม่เต็มที่กับไฟต์นี้ครับ
อืม อืมภาคห้าจะมีเกิดขึ้นอีกไหมอะ
คงไม่มีแล้วล่ะครับ ผมต้องไปเปลี่ยนตัวต่อยมั่งแล้วครับ
คงไม่มี คงจะต้องแยกคู่ฉีกคู่ไปก่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อาจจะมีภาคห้าก็รอติดตาม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับโชว์ฟอร์มแบบนี้ครับสภาพร่างกายแบบนี้
ก็ดี
เสมอไปหนึ่งชนะสี่คนเลย
ครับผม
เอาสุดท้ายฝากแฟนคลับพีเคหน่อย
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับพีเคแล้วก็แฟนคลับก้าวหน้าทุกคนนะครับ รวมถึงแฟนคลับอ่าจังหวัดพะเยานะครับ ที่เข้ามาเชียร์และให้กำลังใจครับ ก็ไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับผม
อืมครับผมทีนี้ก็
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอรวมตัวหน่อยครับผมคิววันนี้พีเคมาห้าชนะสี่เสมอหนึ่งครับไปไหนแล้วอีกคนนึงอะ ผมด้วยหน่อยดิ อีกคนนึงไปไหนแล้ว
ไอทิวอ่ะ
นี่ครับอีกคนไปไหนครับศิวกร
ไอทิวไปไหนอ่ะ อืมพี่โทรศัพท์ข้างนอก
นี่ครับสี่คนครับสี่คนสี่คนของพีเคครับ
น้องอันนี้น้องชาย
สี่คนของพีเคห้าคนของพีเคชนะสี่เสมอหนึ่งครับทิวทิวทิวนี่ครับ ขอความนิ่งรูปหนึ่งครับผม อาจารย์ผมขอถ่ายรูปแป๊บนึงได้ไหมครับนี่ครับพีเคพีเคมาสี่มาห้าคนครับชนะสี่ชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครับแสงมณี
มามาบอลอาจารย์ครับอาจารย์
นี่ครับห้าคนของพีเคครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งครับ คือแสงมณี
ชนะไปแมนยูดิ
เฮหน่อยผมเป็นไงเฮหน่อยเฮหน่อยอ่ะอีกทีนะครับหนึ่งสองสามเฮพร้อมๆกันครับหนึ่งสองสามเฮนี่ครับนี่เป็นชัยชนะของพีเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ ก็ประมาณนี้ครับ